นี่คือไข่ตุ๋นของกะเพราก็หิวโอ้ยไม่ใช่ไข่เลยนะ
ไอ้ตัว ไก่ทรงเครื่อง
โอเค ว้าว
เข้ากันหรือยัง
โอเคกะเพราขอไปกินไข่ก่อน
ไม่ใช่ใครคือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นด้วยตัว
อันนี้พามาทำอะไรนะ ไข่ทรงเครื่องปะ ใช่ไหม คนไปคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จะใช้ไข่นะคะไข่นี้คือเราจะเจาะรูตรงกลางนะคะเพื่อที่จะเอาไข่ใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็นี้จะมีเครื่องปรุงนะคะ เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ยืมด้วยสิ แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ เอาคน
วันนี้อะไรนะ
คนไปเลย คนให้มันเข้ากันนะคะ
เข้ากันหรือยัง
ยังค่ะ ดูหน้าคนทำด้วยนะคะหน้าบูดมากเลยค่ะวันนี้ นี่ดูรูด้วย จะดูกล้องทำไม ดูรูเนี่ยดูรู
อีค่ะพอจะกดแรงกับใคร โอเค เอาออกไปก่อน
จะพอไหมเนี่ย ว้ายไหล ไหลเปล่าไม่พอ โอเคพอแล้วกูไก่ ปกติเขาจะนึ่งกันนะคะแต่อันนี้เราใช้เป็นเวฟเอานะคะเขาปิดเลยค่ะ ปิดดีๆ
เดี๋ยวก็ทำอะไรอีก
ไม่ใช่ค่ะ
อันไหน
หมุนไปเลข5ค่ะ อันนั้นพอแล้วค่ะอันนั้นนะพอแล้ว
อันไหน
หิวยัง ไข่จุ๋ง
นี่อะไร
อันนี้มันเป็นลาวาเลย
ตาอะไร
ใช่ค่ะ
ไม่แตกอ่ะ
โอ้ยมันแตกอ่ะดูสิ
มันแตกได้ไง แต่นี่มันไม่แตกอ่ะ
อันนี้ก็เป็นหน้าตาไข่ทรงเครื่องของกะเพรานะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาไข่ทรงเครื่องของกะเพรานะคะวันนี้กะเพราก็ไปกินก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน หันมา